สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮั่งเส็ง VIP เช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ 3 มิถุนายน ปี 66 นะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะสำหรับ VIP เช้าตัวเด่นก็คือ 4 กับ 7 5 กับ 8 40 41 42 45 47 48 70 71 74 75 76 78 470 570 684 547 จับคู่ก็ 4774 5885 4554 ต่อไปบ่าย 0 กับ 3 4 กับ 7 0 0 0 2 0 3 0 4 0 7 30 33 34 35 37 39 เนาะ340 470 033 437 จับคู่ก็ 0330 4774 4334 เนาะก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ทั้งสองแนวทางเนาะอย่าลืมบ่ายลุ้นเช้าเช้าลุ้นบ่ายเด้อ4 กับ 7เนี่ยมาเหมือนกันต่างกัน 5 กับ 8 0 กับ 3 เนาะ573 เลขคู่เลขคี่เนาะ840 7480 ก็ได้นะ ฮั่งเส็งกับจีนเด้อมาแนวทางเดียวกันสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ โชคดีทุกคนทุกแนวทางนะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะคะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ